ช่วงเชิญยิ้ม เชิญยิ้ม สนับสนุนโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
น้องขาเอาน้ำผลไม้ดีโดพี่เอาทุกรสชาติเลยนะคะ อย่างละ1 โหล จัดให้พี่เลยนะ
ถูกเลยอะไรวะ
อ้าวเฮ้ยนี่ตาล
ฮะตรวจลอตเตอรี่อยู่พอดีเลยเหรอ
นี่พี่อ่ะ
เจ๊ซื้อมาเหมือนกันขอตรวจด้วยนะ
เอาไปเลยพี่ตรวจไป้เลย
อุ ยสาธุเฮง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 
ไม่ถูกเลยหนูอ่ะ
ป๊าบเข้าให้ป๊าบเข้าให้มีเลขไหมเฮ้ย ถูกถูกกินอีกแล้ว
ถูกรางวัล
ไม่เคยมีดวงด้านนี้เลยอ่ะ
โอ๊ย ไอ้บ้าเกือบพุ่งเข้ามาในร้านดิโด
พากันเครียดเรื่องลอตเตอรี่หรือว่าเรื่องดวงอยู่ใช่ไหมจ๊ะสาว
ก็ใช่อะสิแม่
ใช่
ๆโอ้ยนี่ถ้าเรื่องลอตเตอรี่นะต้องบอกพี่เลยเพราะพี่เนี่ยเพิ่งไปวัดมา
เฮ้ยไปแก้บนถูกหวยเหรอแก
เปล่าไปขโมยรองเท้าพระแล้วไปขาย
อ้าว อะไรวะ
ล้อเล่นล้อเล่นนี่ระดับเซียนอย่างพี่แล้วนี่เห็นรถมอเตอร์ไซค์พี่ไหมเห็นไหม
เฮ้ยนี่อย่าบอกนะถูกหวยแล้วไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่อะ
เปล่าจะบอกว่าเมื่อก่อนน่ะมันเป็นรถเก๋ง
โอ้โหแสดงว่าโดนมาหลายงวดเหมือนกันที่เราอะ
ไม่เคยถูกสักงวดเลย
ไม่มีดวงด้านนี้ใช่ไหมนี่ก็ไม่มีดวงใช
ใช่
อ่ะนั่ง่ก่อนไม่เป็นไรคนเราเนี่ยนะเรื่องดวงเรื่องอะไรมันต้องมีของสิ่งมงคลไว้ติดตัวนะพี่มีปี่เซียะพี่ขายปี่เซียะอยู่ปี่เซียะเนี่ยนะเป็นสัตว์ที่แบบว่าเป็นมงคลมากมีแต่ป่าไม่มีรูทวารลองเข้าไปดูได้มีหลายรุ่นมากมีปี่เซียะหาดหาดนะมีปี่เซียะแบบทองแท้ลองดูมาอ่ะมีโทรศัพท์แม่เปิดไอจีเลย
ใช่ใช่
add ไลน์ add ไลน์เดี๋ยวลดให้
ปีเสียเนี่ยนะ อ๋อ